สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ นางฟ้าดอกบัว Oracle of the Forest มีอะไรจะบอกเพื่อนๆคะ นางฟ้าดอกบัวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรจะสื่อสาร ผ่าน Oracle of the Forest ค่ะ อ่าอ่า Forest เจริญรุ่งเรืองโอ้ยเหมือนเมื่อกี้เลย มันจะมีคลิปคลิป คลิปเมื่อกี้อะโอ้ โอ้ Manifest วัน เจ้าสังเกตว่าพลังงานจะออกมาในแนวเดียวกัน เพื่อนๆคะ ความมีชีวิตชีวาของเพื่อนๆนะคะ ให้ยอมรับศักยภาพสูงสุดของตัวเองเลยนะ เพราะตอนนี้เพื่อนๆเติบโตเจริญรุ่งเรืองแบบทางทางกายทางจิตแบบ เรียกว่า นางฟ้าดอกบัวมาบอก คุณคือเพื่อนๆเรียนรู้อะไรเยอะแยะแล้วอะเรียกว่า ตอนนี้การเติบโตทางกายและจิตอะมีศักยภาพที่สูงสุดนะแล้วก็ให้ manifest ให้ manifest คืออธิษฐานจิต การแสดงออกถึงความปรารถนาของเพื่อนๆให้ให้ซื่อสัตย์ในความคิด แล้วก็เสกสรรปั้นแต่งเลยค่ะนะ โอ้ Fairy Spotting คือ เป็น นางฟ้าที่มุ่งมั่นทำงาน ท่านบอกว่าในความมุ่งมั่นทำงานนั้นน่ะ เราจะสำเร็จจริงๆด้วยนะ เออ เรียกว่าความสำเร็จจะมาเยือน เพื่อนๆให้เชื่อมั่นว่าความสามารถของตนเนี่ยจะจะนำมาซึ่งความสำเร็จได้นะคะเพื่อน Celebration ฉลองฉลองเห็นไหมล่ะสำเร็จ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 ค่ะ เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองได้เลย เรียกว่าความสำเร็จ เบิกบาน แบบ มีความสุขเริงระบำได้เลยอะค่ะนะ ก็ ในการปฏิบัติภาวนาเนี่ยค่ะนะ ก็ให้เพื่อนๆ อย่าลืมที่จะอธิษฐานจิตนะคะ เพราะว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้เพื่อนๆสำเร็จสมปรารถนา แล้วก็ให้เชื่อมั่นในตนเองในในการที่เพื่อนมุ่งมั่นในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ ขอบพระคุณยิ่งนะคะ เราเจอกันค่ะ